สบายด
สบายดี
ี อ่า สบายดีเนาะ มาพ้อกันอีกแล้ว
โดย
อ่า มาพ้อในมื้อนี้ก็บ่ได้เฮ็ดงานบ่มื้อนี้
บ่ได้เฮ็ด <chuckles>
เออ มื้อนั้นเฮ็ดงานเนาะ แล้วหมดแล้วบ่มื้อนี้
โดย ส่งเพิ่นหมดแล้ว โดย
อ๋อ ก็เลยส่งไปแล้วงานก็ยังบ่เข้าเนาะ
โดย
อืม อ่า เป็นจั่งใดที่ในมื้อนั้นเนาะ บอกว่า อ่า เปิดใจหาคนคุยเนาะ
โดย
อ่า มีแล้วบ่เดี๋ยวนี้
ยังบ่มี <chuckles>
ยังบ่มี
โดย
โอ้ เป็นจั่งใดคือว่ายังบ่มีบัดนี้
อือ บ่รู้ ส่วนหลายแบบเข้ามาแล้วแบบมันเกิน อั่น อายุที่กำหนดไว้
โอ้ ส่วนหลายอายุเท่าใดเข้ามา
โดย อ่า ห้าสิบปลาย
อ่า ห้าสิบเนาะ ห้าสิบถือว่าเกินที่
โดย
อ่า ทางน้องนี่ตั้งไว้เนาะ
โดย
ตั้งไว้ตอนนั้นอายุเท่าใดเกาะ
สี่สิบ
สี่สิบลงมา
โดย
อืม เป็นจั่งใดห้าสิบนี่มันจั่งใด บ่มักบ่
แบบ มันเกินแบบมันสิเป็น คันว่ารุ่นพ่อ <chuckles>
อ๋อ
โดย
ก็คือเราสิมองมุมแบบคือแบบอายุเท่าส่ำกับพ่อเราเนาะ
โดย
อ่า แต่ขอเป็นสี่สิบดีกว่า
โดย
บ่มีแล้วบ่อายุสี่สิบขึ้นมานี่
ก็มี แต่สัมภาษณ์มาก็เห็นคนเดียว
ยังคนเดียวบ่
โดย
อ่า เป็นจั่งใดคุยมันได้คุยกันอยู่บ่
ก็ ก็คุยอยู่ แต่แบบเพิ่นก็ถามอายุ ถามเรื่องอันนั้นเข้ามาแบบเรื่องเราเจ็บเป็น โดย
อืม คือเพิ่นมาถามอาการเรา
โดย
โอ้ แสดงว่าเพิ่นมีความห่วงใยต่อน้องเดะนี่นะ
โดย
อ่า ถือว่าดีแล้วที่เพิ่นมาถามเรื่องอาการของน้องก่อน
โดย
อืม อือ ๆ ก็คือทุกมื้อก็ยังแชตคุยกันอยู่บ่
ก็คุยธรรมดาก็
ก็คุยธรรมดา
แบบไผแชตมาก็ตอบ เอา
โดย
โดย
แต่ว่าคนที่แบบว่า เออ เราเห็นแล้วแบบ อ่า คนที่สิมาจริงใจกับเรานี่ยังบ่ทันมีบ่
โดย
อืม อ่า ก็เห็นหลายหลายคนเนาะมาถ่ายคลิปน้องนี่เป็นจั่งใด รู้สึกแนวใดบัดนี้มีคนมาถ่ายคลิปหลายนี่
เที่ยแรกก็ตื่นเต้น แล้วแบบบัดนี้เข้าไปเบิ่งในคอมเมนต์แล้วแบบมันมีกระแสดราม่าหลายโพด โดย <chuckles>
คือน้องนี่เข้าไปเบิ่งในคอมเมนต์
โดย
ในช่อง YouTube เป็นแนวใดกระแสดราม่าคือจั่งใด
โดย แบบเขา อั่น เขาเว้าใส่ร้ายโพด ว่าแบบ อั่น เป็นแม่ร้างแล้วจั่งมา อั่น เปิดใจ หรือว่าแบบถูกแทงแล้วจั่งมาเปิดใจบ่ ผ่าน ผ่านผู้ชายแล้วจั่งมาเปิดใจ บ่าว อั่น บ่าวไทยเนี่ยถูกแต่สาวแม่ร้างตั๋ว เพิ่นว่า
อืม
โดย
คอมเมนต์นี่เป็นคนเดียวบ่หรือว่าหลายคน
ก็เป็นทุกคลิป
เป็นทุกคลิป โอ้
โดย
แต่ในกรณีเนาะ อยากขอเว้าแหน่จักหน่อยที่อ่าสำหรับคนคอมเมนต์หั้นนะ
โดย
ที่ว่าน้องนี่ อ่า เป็นแม่ร้างแล้วจะมาเปิดใจ
โดย
ตอนยังบ่ทันเป็นแม่ร้างก็เปิดใจคือกันเนาะ
โดย
เราเปิดใจแล้วเรามีคู่แล้ว เราก็คิดว่าผู้นี้สิดีกับเราเนาะ
โดย โดย
เราก็ยอม อ่า แต่งงานนำ
โดย
แต่พอแต่งไปสักพักคือน้องว่าหั้นแหละ อ่า มันมีอาการเปลี่ยนแปลงเนาะ
โดย
อ่า ถ้าเราอยู่บ่ได้หรือว่าทางผัวหรือว่าปู่ย่าเนาะ เพิ่นบ่รักฮักแพงเรา
โดย
เราก็พ่อแม่เราก็มีอยู่เรือนเนาะ
โดย
เราก็มาอยู่นำพ่อแม่เราคือเก่า
โดย
แต่ละคนเนาะ ก่อนจะได้ผัวว่าง่ายง่ายก็ต้องเปิดใจก่อนนั่นแหละ
โดย
อ่า พอเปิดใจแล้วปึ๊บนี่มันไปกันบ่ได้เราก็ต้องเลิกรา
โดย
เพราะว่าผู้ชายเนาะบ่ได้มีผู้เดียวในโลก
โดย
มันบ่ดีเราก็ปล่อยมันไป
โดย
อ่า ก็อยาก อยาก อยากตอบแทนคอมเมนต์ที่คอมเมนต์ให้น้องหั้นนะอันนี้นะ
โดยเข้าใจ
อ่า ให้เข้าใจตัวนี้ อ่า ก็บ่ คนที่คอมเมนต์บัดนี้บ่เคยมีเมียบ่หรือว่าแนวใด หรือว่าบ่มีคนเอาบ่ประมาณนี้แหละ
โดย
อ่า จั่งว่ามาคอมเมนต์ก็อยากเบิ่งตัวเองก่อนเนาะ
โดย
การที่เรามาเปิดใจถือว่า เพราะว่าคนที่ อ่า เราได้ตกลงแต่งงานแล้วมันบ่ดี
โดย
เราก็อยากเปลี่ยน เราก็อยากมีคนที่ดีกว่า ว่าว่านั้นเนาะ
โดย
อ่า แต่ก็ให้มองมุมมองแนวใด มองแต่แง่ลบว่าซั้นซะ
โดย
อ่า คิดเห็นความรู้สึกน้องเป็นแนวใดบัดนี้ มีคอมเมนต์มาแบบนั้น
ก็เสียใจแบบก็บ่อยากเฮ็ดฮอดหยังเลย แบบมันเว้าซ้ำเติมเลย แบบที่เรากำลัง อั่น ที่รู้สึกดีแล้วแบบนี้เพิ่นมาได้มาเจอแบบนี้ก็ยิ่งอาการก็แบบอยากทรุดลงเลย
โดย
โดยเฮ็ดให้เครียดเลย
อืม ทางจาก เพราะว่าเรามาเปิดใจครั้งนี้คือเรา อ่า จริงใจและจริงจังเนาะ
โดย
ที่อยากมีคู่ครองอีกใหม่อีกครั้งหนึ่ง
โดย
แต่ว่าคอมเมนต์นั้นเนาะมันก็เฮ็ดง่ายง่ายก็คือมันสามารถทำลายชีวิตคนได้หั้นแหละมั้ง
โดย
อ่า สำหรับบางคนอาจจะบ่คิดอาจจะบ่ซีเรียส แต่บางคนเราจริงจังเนาะ
โดย
เราก็ต้องเอาไปคิดเป็นธรรมดา อืม เพิ่นก็คิด คอมเมนต์ก็บ่เบิ่งเนาะ ว่าง่ายก็ได้
โดย
หรือว่าเพิ่นเห็น อ่า กระแสดราม่าที่ว่า อ่า สาวลาวสาวแม่ร้างนี่ตั๋วต้มหนุ่มไทยหลายบ่หรือว่าแนวใด
ก็น่าสิแม่น โดย
อืม แต่ถ้าน้องเปิดใจนี่หวังอยากได้เงินนำผู้ใดอยู่บ่ เอ้า ตรงตรง
ก็แบบคันมีผู้ใหญ่ใจดีแบบอยากช่วยค่ายาหรือ อั่น แบบสงสารก็ เราก็รับเนาะ
โดย
ก็แบบเพิ่นเต็มใจ ถ้าแบบว่า อั่น สิ อั่น โอนมาให้หรือแบบมีข้อผูกมัดหรืออยากเอาเป็นคู่ครองเลยก็ เราตอนนี้เราก็บ่อยากรับปานใด โดย
ปฏิเสธไว้ก่อน
โดย ปฏิเสธไว้ก่อน
อืม แต่ถ้าหากว่าอยากได้คนอยากได้ตัวน้องนี่
โดย
ให้เปิดใจเข้ามาซะเนาะ
โดย
ให้เปิดใจเข้ามาคุยกันซะ
โดย
อ่า บ่ให้เอาแบบ เอ้อ หยังอวดว่าตัวเองรวย
โดยอวด โดย
อ่า สิมีเงินแล้วสิมาซื้อเอาตัวน้องนี่ไปอยู่นำได้นี่
โดย
มันเป็นไปบ่ได้ดอกเนาะ มันบ่แม่นสิ่งของ
โดย
คนทั้งคน อ่า ง่ายง่ายก็คือเรานี่ลูกมีพ่อมีแม่เนาะ
โดย
อ่า ถ้าหากว่ามักลูกสาวเพิ่นอยากได้ลูกสาวเพิ่นไปอยู่นำก็ อ่า เฒ่าแก่เนาะมีอยู่พ่อแม่ก็มีอยู่ก็เชิญมาเว้ากัน
โดย โดย โดย
หรือว่าอันดับแรกก็ต้องคุยกับน้องก่อน
โดย
ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเรานี่จะตรงปกกันบ่
โดย
กับเรื่อง อ่า จิตใจเราเนาะ
โดย
อืม บ่แม่นว่ามีเงิน เอ้อ อยากได้น้องไปอยู่นำอ้ายเอาเงินให้เท่านั้นเท่านี้ได้บ่ ไปซื้อเครื่องในเซเว่นซะเนาะ
โดย
<laughs> อ่า อยากแนะนำจั่งซี้ซะ
โดย
อืม อ่ะเมื่อเกิดกระแสดราม่าแบบซี้แล้วน้องสิได้ต่อปานใด
ก็สิขอปิดใจก่อน
ปิดใจก่อน
โดย โดย
ปิดใจปิดคลิป
โดย ปิดคลิป
ปิดใจปิดคลิปเพราะว่าเกิดกระแสตัวนี้เนาะ
โดย
กระแสที่แบบเหมารวม
โดย
อ่าชาวลาวเราบางคนก็เป็น
โดย
ก็แม่นบางคนก็เป็นอีหลีบางคนก็ได้ที่ว่าอ่าหลอกลวงหนุ่มไทยนี่นะ
โดย
แต่บางคนก็บ่เป็นแต่ก็ถูกเหมารวม
โดย
อ่าสำหรับเราเนาะคนที่เราจริงจังอยู่แล้วนี่มาเจอแบบนี้ก็ขอปิดไปก่อนเนาะ
โดย
อ่าสิได้แจ้ง เอฟ ซี เพิ่นก็ปิดคลิปก็บ่แม่นว่าปิดใจแล้วแบบว่าเออมีคนโอ้คนลมแล้วเนาะ
โดย
ก็ปิดคลิปเพราะว่าญ้อนกระแสดราม่าญ้อนคอมเมนต์ที่บ่ดีนี่แหละ
โดย
ก็บางคนก็ดีบางคนก็บ่ดีในคอมเมนต์
โดย
บางคนก็ให้กำลังใจน้องแล้วก็ญ้องน้องอืมก็คือน้องนี่เข้าไปอ่านคอมเมนต์เองเลย
โดย
อืมทุกช่องเลยบ่
โดย ทุกช่อง
อ่าได้ตอบกลับเพิ่นอยู่บ่
ก็บ่กล้าตอบ
เป็นใดคือว่าบ่กล้าตอบ
บ่ แบบบางคลิปก็มีคนตอบแทน โดยแบบเพิ่นออกมารับ
อืม
แบบมาตอบแทนคอมเมนต์เพิ่น
มาแก้แทนบ่
โดย มาแก้แทน
อืมถ้าเป็นไปได้อยากให้น้องนี่ตอบเองเลยเนาะ
โดย
อ่าคือง่ายๆระบายออกไปเลยสำหรับคนที่ว่าบ่ดีกับเรา
โดย
เรานี่เราเปิดใจออกมาก็จะได้คนที่ดีแต่หากว่าผู้ใดบ่มักก็บ่เบิ่งเนาะ
โดย
บ่เบิ่งแล้วก็บ่ต้องมาแบบอ่าคอมเมนต์แนวทางบ่ดีดีกว่า
โดย
อืมก็แล้วอ่าทางพ่อทางแม่รู้อยู่บ่ว่าน้องเกิดกระแสดราม่าแบบนี้
บ่รู้ บ่มีไผรู้
มีไผรู้บ่คือน้องรู้เพียงคนเดียว
โดย โดย
อืมแต่ว่าเรื่องเอาออกมาเปิดใจนี่เพิ่นรู้นำแม่นบ่
โดย เพิ่นรู้นำ
อืมอือๆก็คือว่าเนาะถ้าเจอแบบนี้ทางน้องนี่ก็เอาง่ายๆก็คือน้องนี่ก็มีอิหยังมีอาการแบบบ่บ่สบายเนาะ
โดย
อืมเอิ้นว่าโรคประจำตัวบ่
โดย
อ่าเมื่อเจอกระแสแบบนี้ก็จากที่จะดีขึ้น
โดย
กลับทรุดลงอีกญ้อนว่า
โดย เพราะว่าแบบคิดหลาย
คิดหลายเนาะอืมอ่ะบ่เป็นหยังน้องหล้าสู้สู้ต่อ
โดย
เราบ่เราบ่ได้เป็นซะนั้นก็อ้าวช่วงนี้มันก็เป็นกระแสเนาะเราห้ามเขาบ่ได้เขาสิว่าแนวใดมีแต่เรานี่ห้ามเจ้าของซะ
โดย โดย
เนาะ
โดย
ปิดคลิปปิดใจออกโซเชียลไปก่อน
โดย
อ่าถ้าหากว่าผู้ใดที่จริงใจเพิ่นก็เข้าไปเอาเนาะอาจจะได้เฟซได้ LINE ก็เบิ่งในคลิปคลิปที่น้องน่ะได้เปิดไว้ก่อนหั้นแหละ
โดย
เปิดใจแรกๆนะ
โดย
คลิปต่อไปก็จะบ่เห็นเพราะว่าคอมเมนต์นี้ก็มันทำร้ายคนว่าซั้นซะเนาะ
โดย โดย
อืมแล้วถ้าน้องรู้สึกแบบนี้แล้วอยากฝากหยังบ่ฝากให้อยู่บ่
ก็อยากฝากทาง อั่น คนคอมเมนต์ว่าให้คิดก่อนสิคอมเมนต์ อั่น
ให้ศึกษาก่อน ไปดู อั่น คลิปแต่ต้นก่อน
โดย
จั่งมาคอมเมนต์ว่าเรานี่เป็นคนขี้ตั๋วหรือว่าเป็นคนหลอกลวงบ่ เพราะว่า
โดย
ก็จริงใจจริงจริงแบบอยากหาคู่ครองจริงจริง บ่แม่นว่าไปตั๋วเอาเงินเพิ่น โดย
โดย คือยกตัวอย่างที่น้องน่ะได้กำหนดอายุมาเนาะ บางคนนี่อ่าหกสิบลงมา
โดย
บางคนแต่สำหรับน้องนี่คือสี่สิบคือตรงสเปกเราเลยเนาะ
โดย โดย
ที่เราวางไว้หั้นนะที่เราอยากได้ว่าซั้นซะ
โดย
อืมก็ยังว่าสิว่าหลอกลวงเนาะ
โดย
แต่เปิดคลิปมานี่หลอกลวงผู้ใดแล้ว เอ้า เราสิถามจั่งซี้
ยังบ่มี
<laughs> มีคนโอนเงินให้แล้วบ่
<laughs> ก็แบบเพิ่นโอนมาช่วยเหลือแบบ
ช่วยค่ายา
โดย
อ่า อันนี้ก็คือคนที่รักและเอ็นดูเราแท้ตัวนี้เนาะสงสารเรา
โดยแบบเพิ่น โดย เพิ่นสงสารบ่แม่นว่าเราไปตั๋วเอาว่า
อ่า โดย
โอ๊ยอยากได้เงินจั่งซั้นจั่งซี้ ให้โอนมาแห
อืม
น่ว่า บ่ เราบ่ได้ว่า
นี่แหละ คนอ่า
โดย
ที่เว้าแล้วบ่เฮ็ดเนาะ คนบ่เฮ็ดแล้ว
โดย
คนที่เฮ็ดแล้วบ่เว้าจั่งซี้แหละเขาว่านะ
โดย
อืม เราก็เราแหละ ผู้ใดดีนำเราก็ดีกลับเนาะ
โดย
ผู้ใดบ่ดีนำเราเราก็เฉยเฉยอยู่บ่สนใจ
โดย
คิดซะว่าอ่าเป็นแค่ลมพัดผ่านมาเท่านั้นแหละ
โดย
อืม บ่ให้คิดหลายเนาะ เพราะว่าถ้าคิดหลายเหมือนเราทำร้ายตัวเอง
โดย
คิดซะว่าอ่าเรานี่ยังมีอ่าพ่อและแม่แล้วก็เอื้อยอ้ายพี่น้องเนาะ
โดย
คิดเอาส่ำนี้ซะ อ่า คนอื่นนี่บ่แม่นญาติเราดอก คนที่
โดย
<laughs> นั่นแหละ
โดย
อ่า เราก็มุมมอง <coughs> คนอื่นสิเป็นแนวใดก็ช่างเถาะ ขอแต่คนในครอบครัวเราแล้วก็มีทางคนอื่นก็รักแพงน้องนี่ก็หลาย
โดย
อยากให้น้องนี่สู้สู้เพื่อรักษาสุขภาพเจ้าของนี่แหละ
โดย
คนที่รักแพงเอ็นดูน้องนี่ก็มีหลายเนาะ เพิ่นก็ได้ช่วยน้องมาแล้ว
โดย โดย
อืม เป็นจั่งใดมีคนรักแพงและช่วยเหลือเรานี่
ก็ดีใจ
ดีใจแม่นบ่
ก็ขอบอั่น ก็ขอบใจหลายหลายโดย
โดย เพิ่นช่วยเหลือนี่เพิ่นได้ยื่นข้อแบบอ่าน้องต้องผูกมัดว่าซั้นซะ หยังอยู่บ่
บ่ แบบเพิ่นมัน เพิ่นอยาก เพิ่นเต็มใจช่วยเหลือ โดยเพิ่นว่าอยากช่วยเหลือ อิโตนสงสารที่เห็น
โดย
อั่น เล่าเรื่องมา โดย ก็เลยอยากช่วยค่ายา
คือปัจจุบันนี้อาการน้องนี่หายปกติแล้วบ่หรือว่าแนวใด
ก็กำลังฟื้นฟูแต่ยังบ่หายขาดโดย
ยังบ่หายขาด รวมรวมแล้วอาการนี่มีแบบใดแหน่อาการ
อาการที่เป็น
โดยการที่เป็นคุมื้อนี้
มันแบบมันสิเจ็บหัวแบบเครียดหนัก แล้วก็เลือดในหัวอันนี้หั้นมันสิตีกันแล้วก็มันสิออกมาทางดัง
อ๋อคือ
โดย แล้ว มันออกมาก็แบบคือถอกน้ำมาเลย ได้ไปเข้าเลือด
ไหลโจกโจกเลย
โดย ออกโจ๊กโจ๊กเลย
อ๋อ เห็นตอนเลือดออกนี่คิดแนวใดบ่กับเจ้าของบัดนี้
ก็คิดว่า กะว่าสิบ่รอด <chuckles>
กะสิบ่เนาะ
โดย เพราะแบบมันอ้อกอีหลี
โอ
คือหมด
อีกอย่างก็บ่เคยเห็นแล้วก็บ่เคยเป็นเนาะ พอเป็นมาก็มันเป็นแบบเลือดเนาะ
โดย
เลือดออกจากรูดังนี่หลายถือว่าอันตรายที่สุดแล้วแหละ
โดย
อืม ได้ไปหาหมอหาหยังอยู่หรือว่า
ไปหาหมอแล้วเพิ่นว่าเป็นระยะที่สามแล้ว เพราะมันออกแรงเดะ
ระยะที่สาม
โดย มันสิมีระยะที่หนึ่ง ที่สอง ที่สาม
โอ้ ปัวนี่มีวิธีแบบปัวให้ขาดเลยบ่
ก็เพิ่นว่าบ่ให้ขาด แต่มันก็บรรเทาแบบบ่ให้ออกโดน โดย บ่ออกหลาย
อืม มียากินประจำอยู่บ่
ก็มีเพิ่นจัดให้ แล้วเพิ่นก็ว่าให้เอาเวลากินหมดแล้วก็ให้ไป อั่น ซื้อใหม่ โดย
โอ้ ยานี่ไปซื้ออยู่ไสยา
แถวร้านขายยาทั่วไป
อ๋อ แสดงว่ายานี่เพิ่นวางจำหน่ายทั่วไปเนาะ
โดย
ไปซื้อเทื่อหนึ่งเบิดหลายปานใด
ก็ประมาณสี่ห้าแสน
สี่ห้าแสนประมาณเป็นพันเนาะ
โดย
พัน พันบาทเป็นเงินบาทก็ได้ อืม บัดนี้ไปซื้อมานี่กินได้จักมื้อ
ได้ประมาณเดือนหนึ่ง
ประมาณเดือนหนึ่ง
โดย
อ๋อ ถือว่าโดนเนาะ
โดย
อืม ถ้า ถ้าหากว่ากินยานี่ก็มันก็อิหยัง บรรเทาอาการเราเนาะ บ่ให้เจ็บบ่ให้ปวด
โดย
แต่ถ้าหากว่าบ่กินยานี่อาการกำเริบบ่
ก็บ่กำเริบ แต่แบบต้องบำรุงให้ตลอด กินหมากไม้บำรุงเลือด โดย
ของบำรุงนี่มีหยังแหน่ของบำรุง
มีแบบพวกหมากมังกรหรือแบบองุ่น สตรอเบอร์รี่อิหยัง พวกหมากโมแบบเกี่ยวกับสีแดง
อ๋อ
โดย
อ๋อ กินกับไม้เกี่ยวสีแดง เพราะว่ามันเป็นสีเดียวกับเลือดเนาะ
โดย โดย
เพราะว่าเลือดเรานี่ออกหลาย
โดย
เกิดว่ากินทดแทนเลือดเนาะ
โดย
อืม อือๆ ปัจจุบันก็ได้กินอยู่บ่
ก็บางทีก็กิน บางทีแบบหมุนเงินบ่ทันก็ <laughs> บ่ได้กิน
เพราะว่าเราต้องไปซื้อตลาดเนาะ
โดย
อา ของพวกนี้ก็คันว่าปลูกจักสิปลูกหยัง ปลูกได้บักโมเนาะก็ปลูกเท่านั้นเนาะ
โดย
<laughs> อืม ก็ถ้าว่าหมุนเงินทันก็ได้กินเนาะ
โดย
อา อาๆ แบบน้ำแดงนี่กินบ่ได้บ่ซะ
น้ำแดงก็กินได้ กินไปหมดสามสี่ขวดก็คือเก่าน้ำแดง มันบ่อันนั้น
อืม
แบบกินแก้วมังกรอิหยัง หมากมังกรนี่หั้นได้
โอ
มันทดแทน้ไวตัวนี้
ทดแทนไวบ่ตัวนี้
โดย
อืม แสดงว่ามันเป็นหมากไม้สดเนาะ
โดย
น้ำแดงเฮลซ์บลูบอยนี่มันจะได้แบบหลายส่วนผสมเนาะ
โดย มันสิมีสารอีก
อืม
โดย
โดยโดยโดย อ่า โอเคเนาะ ก็มีแต่ให้น้องสู้ๆต่อ ก็ช่วงนี้ก็ปิดคลิปไปก่อนเนาะ
โดย โดย
อ่า เพื่อแบบว่าหลายหลายคนก็อาจจะเบิ่งน้องอยู่ก็ได้ แต่ว่าเพิ่นยังบ่เสนอออกมาหั้นนะ
โดย โดย
อ่า ก็ยอมเบิ่งว่า เออ ว่าทางน้องนี่จะแสดงออกการแบบใด แบบเปิดใจมาแล้วนี่ จะหลอกลวงอย่างเดียวบ่ หรือว่าเป็นคือคนที่ผ่านมาเนาะ หลายหลายคนเขาก็เป็นอยู่
โดย
คือน้องนี่ก็เป็นคนที่จริงใจเนาะ พอเกิดกระแสก็ต้องปิด
โดย เพราะว่าแบบย้านอาการทรุดหนักก่อน
โดย เพราะเราต้องคิดหนัก
โดย โดย
สำหรับคนที่เปิดใจเพื่ออยากหลอกลวงหนุ่มไทยนี่ หลอกลวงเงินเพิ่นนี่ จะบ่มีความรู้สึกหยัง
โดย
จะคอมเมนต์แนวใดก็อย่า ขอแต่ข้อยได้เงินแล้วพอ
โดย
สำหรับบางคน
โดย
คือน้องนี่พอเจอคอมเมนต์จั่งซี้ปึ๊บนี่ คือใจท้อถอยเนาะ
โดย
อาการนี่ก็เริ่มทรุดลง ก็อยากขอปิดคลิปปิดใจไปก่อน
โดย โดย
โอเคเนาะ อ่า ทางอ้ายนี่ก็สิได้เขียนคำว่า อ่า น้องขวัญ อ่า น้องผันเนาะ
โดย
ปิดคลิปปิดใจว่าซั่นซะ
โดย
เอฟ ซี จะได้รู้เนาะหลายๆคน
โดย
โดยโดยโดย อ่า โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มา ก็ให้เป็นกำลังใจให้คือเก่าเนาะสู้ๆต่อน้องหล้าบ่ให้ท้อให้ถอยเนาะ
โดย โดย
อ่าโอเคสิได้ขอตัวกลับก่อนบัดนี้
โดย
โดยอ่าสบายดี
สบายดี